สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Excel ในการดึงข้อมูลที่อยู่ในรูปตารางจากหน้าเว็บเข้ามา แล้วก็ทำการแปลงให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสม อย่างเช่นในที่นี้นะครับ ผมมีข้อมูลจากเว็บไซต์ Nutrition Chart นะครับ เป็นข้อมูลของ Baskin Robbins ซึ่งแบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่เยอะแยะเลยนะครับ ร้านขายไอศครีมเนี่ย อย่างเช่น 31 Degree Below Mix นะครับ Berry Waffle อะไรเนี่ย แล้วก็ไล่มา คราวนี้สังเกตนะครับ ตารางนะครับ บางแถวก็มีข้อมูลโอเค บางแถวก็เป็นหัวของตาราง แล้วถัดมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีหมวดหมู่ แล้วก็มีตัวหัวแถวใหม่อีกนะครับ ซึ่งข้อมูลแบบนี้นะครับ มาดูว่าเทคนิคในการที่จะดึงข้อมูลแบบนี้เข้ามาเนี่ยเราทำยังไง อย่างแรก common sense ของคนทั่วๆไปก็คือ งั้นเราก็ก๊อปนี่เลยใช่ไหมครับ คลุมไว้ สมมุติผมเอาแค่ไม่กี่แถวนะครับ กด Ctrl C แล้วก็มาที่ Excel ของเรา เลือกสักที่หนึ่งกด Ctrl V เราก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็นแบบนี้ จะสังเกตว่ามันเป็นข้อมูลที่มีการผสมกันของข้อมูลในแต่ละคอลัมน์นะ อย่างเช่นบรรทัดที่ 6 7 8 เนี่ย เป็นสิ่งที่เราจริงเราไม่ต้องการ เราต้องการข้อมูลที่เป็นเนี่ยข้อมูลจริงๆ เพื่อที่จะมาสัมหาผลรวมตามแถวคอลัมน์อะไรพวกนี้เนี่ยนี่ผมกด Ctrl Z เพราะฉะนั้นมาดูเทคนิคการทำอย่างแรกนะครับ เราอยู่ที่หน้านี้เนี่ย ผมมาตัวที่ URL นะฮะ กด Ctrl C Copy ตัวนี้ไว้ แล้วก็มาที่ตัว Excel ใน Excel ผมมาที่ตัว Data ตรงนี้ แล้วก็ข้อมูลเรามาจากเว็บ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่ง ผมใช้ตัว Excel ของผมนะครับ เป็น Microsoft 365 นะฮะ ถ้านับเป็นเวอร์ชันคืออันนี้เป็นเวอร์ชันสไตล์ 365 คือ 20 ตัวแรกเนี่ยคือปี 2020 เลข 10 นี่คือประมาณเดือน 10 ดูที่ build ตรงนี้นะฮะ ทีนี้มาที่ Data แล้วผมก็เนี่ย from web ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl V แปะตัวลิงก์เมื่อกี้เข้าไป กดโอเคนะอันนี้มันก็จะไปดึงข้อมูลมานะครับ แล้วมันก็จะโชว์ว่าส่วนที่มันน่าจะดึงได้นะครับ มีอยู่ 2 อันนะครับ อันที่ 1 document อันนี้ไม่ใช่ มาคลิกอันนี้ table อันนี้จะเป็นหน้าตาของข้อมูลนะฮะ อย่างเช่นมาดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย 31 below นะครับ ตรงนี้มันก็คือข้อมูลอันนี้นั่นเอง แล้วเริ่มต้นมา berry waffle crunch แบบนี้ 24 on ถ้าดูคร่าวๆแบบนี้ก็ดูโอเคนะครับ พอเราได้แบบนี้ส่วนใหญ่อย่าเพิ่งกดโหลดนะครับ เข้าไป transform ตรงนี้กัน คลิกไป เราก็จะเห็นข้อมูลนะครับ ดูแบบเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่นคอลัมน์แรกมันไม่มีชื่อให้เนี่ย เราดับเบิลคลิกตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ว่าเมนูเข้าไปแล้วกัน ตั้งชื่อคอลัมน์ไว้ แล้วดูข้อมูลคราวนี้ปัญหาเจอคือแถวที่1เนี่ย มันเป็นค่าของเหมือนกับว่าหมวดหมู่ category นะครับเนี่ย 31 mix ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเรา scroll ลงมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นตัวคั่นอีกละ ตรงนี้อยู่ๆมี bright แล้วก็ choice อะไรพวกนี้เนี่ย มาดูนะครับ มันก็คือตัวที่พอเปลี่ยนหมวดเนี่ย bright choice ตัวนี้ซึ่งเราก็ไม่ต้องการนะครับ พวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการที่จะลบตัวพวกนี้นะครับ เราทำยังไงนะฮะ เนี่ย ตัวนี้ก็ cappuccino นะครับ เหมือนกับว่ามันเป็นตัวหมวด นะฮะคราวนี้มาดู เทคนิคนะฮะ เดี๋ยวผมขยายอันนี้ขึ้นมา พอเราได้แบบนี้มา หลักการในการ clean ข้อมูลที่สำคัญมากคือการหา pattern ของข้อมูลให้เจอ อย่างเช่นพวกเนี้ยคือแถวที่เราไม่ต้องการนะครับ มันมี pattern ยังไงบ้าง โดยที่ตัวพวกนี้เป็นหมวดหมู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาค่าพวกนี้มาสร้างเป็นอีกคอลัมน์หนึ่งแยกตามหมวดหมู่ของตัวเมนู เพราะฉะนั้นอย่างแรกผมมาตัว add column ตรงนี้ แล้วผมจะสร้างคอลัมน์ที่มาจากเงื่อนไข คือเงื่อนไขของผมก็คือถ้าคอลัมน์เมนูกับคอลัมน์อื่น อย่างเช่นคอลัมน์ serving size เนี่ย มีค่าเหมือนกัน อย่างเช่นแถวที่1เนี่ย แสดงว่าตัวนี้จะเป็นตัว category ส่วนถ้าค่าไม่เหมือนกันเนี่ย อย่างเช่นแถวที่ 2 อันนี้โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะใช้ conditional column นะฮะ คลิก 1 ครั้ง เราจะได้ตัวนี้ผมตั้งคอลัมน์ว่าเป็น category แล้วตรงนี้คอลัมน์ name ของผมบอกว่าคอลัมน์ชื่อเมนูตรงนี้ operator ถ้ามีค่าเท่ากับตรงนี้ผมบอกว่าค่ามันจะเท่ากับค่าที่อยู่ในคอลัมน์ อย่างเช่นผมก็มาเลือกตรงนี้ select column ว่ามีค่าเท่ากับ ค่าที่อยู่ใน serving size นะครับ คือพูดง่ายๆถ้าเมนูกับ serving size มีค่าเหมือนกัน เราก็จะเอา output ก็คือตัวค่าที่อยู่ในคอลัมน์เนี่ย ก็คือตัวเมนูมา สร้างเป็นคอลัมน์ใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะมีสร้างคอลัมน์ข้างหลังตรงนี้ กดโอเค คราวนี้ ดูนะครับ ผมก็จะได้ค่านี้นะครับ เนี่ย ขึ้นมานะฮะ ว่าเมนูตรงนี้เนี่ย 31 degree นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาพอเจอหมวดใหม่นะครับ Bright Choice ตรงนี้ ผมก็ไล่ตัวนี้ Bright Choice ตัวนี้ขึ้นมา เป็นแบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้มันมีคำว่า to top เนี่ยแถมเข้ามาด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปลบทิ้งได้นะฮะ แต่คราวนี้พอได้แบบนี้มาสิ่งที่ผมต้องการก็คือตัวค่าที่เป็น null ตรงนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าตั้งแต่บรรทัดที่ 2 จนถึงบรรทัดที่ 48 นะครับ ตรงนี้เนี่ยค่า null พวกนี้ผมต้องการเอาค่าตัวนี้นะครับมาแทนที่ แล้วพอมาเจอบรรทัดที่ 49 เนี่ยบรรทัดที่ 50 เป็น null ก็จะเอาค่า เหมือนกับว่าเอาค่าที่อยู่ก่อนมันนะครับ มาแทนที่เนี่ยค่า null งั้นเราก็ทำแบบนี้นะครับ มาคลิกที่ category column เนี่ยคลิกขวาไปแล้วตรงนี้มี fill fill down เนี่ยจะทำให้เกิดเอฟเฟกผลแบบที่เราต้องการนะครับ คลิกไปเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็น 31 ลงมาแล้ว พอเป็นเริ่มหมวดใหม่ตรงเนี้ย Bright Choice ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ไล่กันลงไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้คราวนี้พอได้เสร็จปุ๊บเราก็มาอยู่ที่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบคำว่า to top ทิ้งไปด้วย เพราะมันไม่ได้เป็นชื่อของตัว category มันเป็นตัวค่าเนี่ย back to top ตรงนี้ของตัวเว็บนะครับจริงๆเราต้องลบคำว่า back to top นะครับนะผมก็คลิกขวาไปแล้วก็มา replace value นะครับ ตรงนี้ผมก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ back to top แล้วก็ replace แบบไม่ต้องใส่อะไรมันก็คือการลบนั่นเองนะครับ กดโอเคคำว่า back to top หายไปละ เราได้เป็น category แบบนี้นะฮะคราวนี้ถัดมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือลบพวกบรรทัดพวกนี้เนี่ยที่เป็นตัว category ทิ้งนะครับจริงๆแล้วลบได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับ pattern ของข้อมูล แต่อย่างเช่นในที่นี้นะครับ ผมก็บอกว่าถ้าค่าเมนูกับ serving size เท่ากันเนี่ยแสดงว่าแถวนี้เป็นตัวแถวที่บอก category เราก็จะลบมันทิ้งไป เพราะฉะนั้นเราก็มาทำแบบคล้ายๆเมื่อกี้นะครับ ผมมา add column แล้วก็ conditional column ใหม่ conditional column ตรงนี้ผมตั้งชื่อว่า filter แล้วกัน filter column ก็บอกว่าถ้า column เมนูนะครับ มีค่าเท่ากับตัวค่าที่อยู่ในคอลัมน์เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ serving size ถ้ามีค่าเท่ากันก็บอกว่าเป็น 0 นะฮะ ถ้าไม่เท่าก็ให้เป็น 1 แบบนี้ ดูนะครับ กดโอเคคราวนี้ผมจะได้ 0 1 แล้วพอผมได้คอลัมน์นี้มาผมก็ฟิลเตอร์เอาเฉพาะแถวที่เป็นเลข 1 พวกที่เป็นเลข 0 คือแถวประเภทที่เป็นตัว category เห็นไหมครับ เนี่ย ผมก็มาตรงนี้แล้วก็บอกฟิลเตอร์เอาเฉพาะ 1คราวนี้ข้อมูลของเราก็เริ่ม clean ขึ้นละ แล้วคราวนี้เราก็ลองดูคร่าวๆอีกนะครับ ว่ามีตัวที่มีปัญหาหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับคราวนี้เจอละบรรทัด 176 นะครับ หมวดหมู่อันนี้เนี่ยมันมีค่าแปลกๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถมาลบบรรทัดนี้นะครับ อย่างเช่นในบรรทัดนี้ผมบอกว่าเนี่ยถ้าคอลัมน์ calories นะครับมีค่าเท่ากับ calories หรือว่าเอาคอลัมน์อื่นก็ได้นะครับ คอลัมน์ serving size เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับผมก็สามารถทำงี้ได้ คือถ้าจะลบแถวนี้ เดี๋ยวลองดูว่ามีปัญหาอื่นอีกหรือเปล่า อย่างเช่นอันนี้ผมว่าแถวนี้แล้วกันนะฮะ ผมก็เข้ามาที่ตัว เมื่อกี้นะครับ conditional column ตรงนี้เนี่ย ผมมาคลิกตรงนี้ใหม่ แล้วก็ขอ edit ตรงนี้นะครับ คลิกที่เกียร์ตรงนี้ มาเพิ่มสูตรตรงนี้นะครับ ในการลบผมก็ว่า add ตัว clause เนี่ยเงื่อนไข ถ้าตัว calorie กันนี้มีค่าเท่ากับเนี่ย calorie ก็ให้เป็น 0 เหมือนกัน เราจะได้ลบแถวที่เราไม่ต้องการได้นะครับ โดยเงื่อนไข ถ้า else ก็เป็น 1 กดโอเค คราวนี้เนื่องจากเมื่อกี้เรามาแก้ step นี้นะครับ เราก็มาคลิก step filter ใหม่ มันจะได้กรอง คราวนี้เราก็มาดูใหม่นะครับ ว่ายังมีแถวที่มีปัญหาหรือเปล่านะฮะ อันนี้ดูท่าทางโอเคละ พอโอเคแล้วเราก็มาที่ Home ตรงนี้นะครับ close and load นะครับ อันนี้โดยปกติผมจะใช้ close and load to นะครับ เราจะได้เลือกได้ว่าจะไป วางไว้ตำแหน่งใดคลิกตรงนี้ close and load to แล้วผมว่าเอา existing worksheet ละกัน อันนี้ผมจะวางไว้ตรง B5 ก็ได้ หรือจะไป A1 สมมติง่ายๆเอา A1 ก็ทำงี้ มันก็จะดึงข้อมูลมา เราก็จะได้เห็นไหมครับ เราลองตรวจสอบเนี่ย เรามีตัว category อันนี้นะฮะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นหมวดหมู่ อย่างเช่น Cappuccino Bars เนี่ยก็มีเยอะเลยแบบนี้ คราวนี้พอมาดูสังเกตอย่างหนึ่งเมื่อกี้สิ่งที่เราลืมทำก็คือ ตัวพวกนี้นะครับ อย่างเช่นคอลัมน์ C ถึง H เนี่ยมันควรจะเป็นตัวเลขแต่อันนี้มันเข้ามาเป็นตัวอักษร สังเกตว่ามันชิดซ้ายเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขที่ถูกต้องมันควรจะชิดขวา เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาที่เพนด้านข้างตรงนี้นะครับ คลิกขวาไป edit เดี๋ยวผมจะไปเติม step นะครับ ว่าคือคอลัมน์พวกนี้จะเป็นตัวเลขก็เลือกไว้นะครับ คลิกขวา แล้วก็ บอกว่า change ตัว type อันนี้เป็นตัวเลขแบบไม่มีทศนิยมนะครับ ก็เป็น whole number นะเราก็จะได้เนี่ยข้อมูลออกมา ได้เสร็จคราวนี้ก็ close load to ไปได้ มันก็จะอัปเดต เห็นไหมครับคราวนี้พวกนี้แหละชิดขวาแล้วเป็นตัวเลข เราสามารถหาค่าเฉลี่ยแคลอรี่โปรตีนอะไรพวกนี้ ได้แบบปกติ นี่คือวิธีการในการใช้ตัว Power Query ในการ transform กับ clean ตัว Data พอได้เสร็จเราก็เซฟไปนะครับ อย่างเช่น Baskin Robbins Nutrition Info แบบนี้แล้วกัน เอาละครับสำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ